สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสข่าวเราเท EP ที่ 40 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนเราจะปลอมตัวเป็นไก่นะครับไปปักธงกันในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะฮะเราจะเป็นไก่ที่ใส่ชุดฟรีเหมือนเดิมเลยนะครับทั้งชุดนะครับ GM แจกหมดเลยนะครับผมและก็บางชิ้นนะครับสามารถมาหาแลกได้จากโทเค็น FF ตรงนี้เลยนะครับก็สำหรับกางเกงนะครับจะเป็นราคา 80 โทเค็นนะครับผมอันนี้เลยนะครับแล้วก็นะครับสำหรับเสื้อเจ้าพ่อนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมของ GM นะครับแจกนานมากแล้วนะครับอันนี้สายฟรีน่าจะได้กันทุกคนเนาะก็มาคู่กับแว่นเลยนะครับแล้วก็สำหรับหมวกของเรานะครับที่ใส่อยู่ตอนนี้ก็ได้มาจากโกรอยัลแล้วก็สำหรับรองเท้าได้มาจากกิจกรรมของอโลกนั่นเองนะครับ GM แจกหมดเลยนะครับแล้วก็นะครับสำหรับ skin ปืนที่ถืออยู่นะครับก็ได้มาเป็น 24 ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็วันนี้เราจะไปปักธงกันนะครับแล้วก็วันนี้นะครับสำหรับท่าทางของพี่ที่จะพาไปนะครับก็ตามนี้เลยนะครับประมาณนี้นะครับก็มีท่าทางใหม่ด้วยนะครับเป็นท่าทางเรียกงูเห่านะครับนี่นะเรียกอสรพิษออกมานะสวดมนต์ขับงูออกมานะครับนะครับแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของ AK ก้อนนะครับนี่เลยนะครับแล้วก็สำหรับ MP40 นะตรงนี้ก็รอนิดนึงนะเดี๋ยวจัดให้นะครับตอนนี้เวล4แล้วนะนะครับแล้วก็นะครับจะมีเป็นในส่วนของท่าเต้นแดนเซอร์อันนี้เลยนะครับนี่โยโย่นะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่าทางที่พี่จะไปแล้วก็มีท่าสกาเมกาลดอนด้วยนะครับผมนี่เลยนะฮะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยในโซนเลยดีกว่านะครับแล้วก็คลิปนี้พี่จะโดนด่าอีกหรือเปล่าตรงนี้ก็ต้องลุ้นกันด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้บอกเลยว่าเดือดแน่นอนนะครับโอเคทุกคนไป let's go กันเลยดีกว่าไป let's go นี่แอคไปหนึ่งทีแหมหล่อเท่จัดนี่แหมโชว์งูออกมา โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาผู้สาวกันดีกว่านะครับห้องนี้แบบตึงมากๆเลยโอ้เยสลูตึงจัดเลยนะทุกคนครับเยสเฮ้ยเหมือนผมจะเจอแบบผู้สาวคนเนี้ยเยสนี่ย่อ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 เฮ้ยเราย่อคนนี้หน่อยแล้วกันนะฮะเฮ้ยเขาไม่ย่อเราเลยอะย่อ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 นี่ย่อย่อย่อหน่อยแล้วกันนะฮะแหมเขาไม่สนใจเราเลยดูดิเฮ้ยคนนี้ก็ได้ย่อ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 แล้วก็ให้หัวใจไปให้ทุกคนครับนี่ให้หัวใจไปครับทุกคนเยสเยส เอ้ยเยสลูกเอ้ยเกินทุกคนครับแม่ย่อย่อ เยสเยสเยสลูกทุกคนครับโอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วทุกคนครับ เยสเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องจัดว่ะ <laughs> เอาเรื่องจัดว่ะ เยสเอาเรื่องเกินทุกคนแหมผมว่าห้องนี้แบบผมขอแบบแอคแบบแอคแบบแอคจัดนะทุกคนครับผมขอแอคจ๋าหน่อยแล้วกันนะแอคแบบแอคจ๋าอะไรเงี้ยแอคจ๋าเลยทุกคนมา1 2 3นี่มีแบบเราเปล่ามีแบบเราเปล่า นี่มีป่ะ <laughs> แม่หล่อเท่หล่อเท่หล่อเท่ <laughs> นี่หล่อเท่จัดต่อยหน้า <laughs> ต่อย นี่นี่มีป่ะเนี่ยมีป่ะนี่ นี่ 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 yellow yellow เกินเกิน <laughs> เยี่ยสะใจจ้ะ นี่ นี่ <laughs> ทุกคนครับแม่งเดือดว่ะเดือดจัดเลยทุกคนนี่หล่อเท่ หล่อเท่ดิ นี่ต้องอย่างนี้เลยทุกคน <laughs> นี่ต้องท่านี้เลยทุกคนครับ แม่ความเดือดนี่มันอะไรกันเย็ด <laughs> ชื่ออะไรวะเนี่ยคนนี้เขาชื่ออะไรอ่ะดูชื่อดิอ๋อไอ้พลอยน้องผม ไอ้พลอยไอ้พลอยไอ้บาสไอ้บาส น้องผมเว้ยทุกคนเนี่ยเฮ้ยมันเป็นเพื่อนในเกมผมเนี่ยน้องผมเนี่ยทุกคน เนี่ยน้องผมเนี่ยไอเนี่ย อ้าวพี่น้อง เจอน้องตัวเองเฉยเลย โอ้เวอร์เวอร์มากเวอร์จัดอะแบบเวอร์มากอะจริงทุกคนครับเวอร์มากเวอร์ นี่เต้นเต้น act ไป act ไปทุกคนครับ act ไปนี่ เอ้ยนี่ผมไม่ได้มาด้วยกันนะเดี๋ยวผมต่อยให้ดูมันไม่ขึ้นเลือดนะผมไม่ได้มาด้วยกันนะผมบอกก่อนไม่มีการเตรียมอะไรทั้งสิ้นนะนี่ต่อยต่อยแล้วมันไม่ขึ้นเลือด <laughs> มาเจอน้องเดชนี่ถ้าผมไม่ดูชื่อนี่ผมไม่รู้นะเนี่ยโอ้โหแบบปากกันมันจัด <laughs> โอเคทุกคนแบบผมว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าแบบห้องนี้แบบเวอร์เวอร์มากเวอร์มาก <laughs> เวอร์เกินโอเคทุกคนไป let's go เปลี่ยนห้องกันนี่แบบเต้นเต้นโยโยโยแบบหล่อเท่ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาจุด act กันดีกว่านะห้องนี้นะครับผมอยาก act อย่างเดียวนะครับแถวๆนี้แหละนะครับตรงนี้ดีกว่านะครับทุกคนครับจุดฮวงจุ้ยของเราเลยฮะทุกคนครับแหมบอกเลยว่าตรงนี้มันต้องหล่อเท่แน่นอนเดี๋ยวขอน้ำพุนิดนึงน้ำพุนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนครับแหมหล่อเท่บอกเลยว่าหล่อเท่จัดนะฮะตรงนี้แหละนะครับไม่เรื่องมากเลยฮะทุกคนครับเดี๋ยวเรามา act กันเลยดีกว่านะตอนนี้คนในห้องนะครับ13 คนมาทุกคนครับ1 2 3
Just to start a
หล่อเท่จัดฮะทุกคนครับนี่เนี่ยพญางูนะฮะ yellow นะโอ้โหแม่อัญเชิญงูเห่าออกมาจากอะไรวะเนี่ยไม่รู้นะฮะงูเห่านี่ครับนี่เต้น dance dance ไปฮะ dance ไปครับทุกคนครับเซิร์งไปฮะเซิร์งครับเซิร์งไปเซิร์งไปนี่โยโยโยนะฮะโจโจ yellow แล้วก็ act ไปฮะ act ให้หมดฮะทุกคนครับเจมีคนมา act ด้วยนี่หล่อเท่บอกเลยว่าต่างคนละต่างหล่อเท่ฮะทุกคนครับแล้วก็ฮะไอเข้มก้อนนี่จัดไป จัดไปครับทุกคนครับ yellow มีคนมา act คู่ๆด้วยว่ะเย้แหมมีท่ามอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ นี่ MP40 นะแล้วก็ Booyah ทุกคนครับ Booyah เชดโล แหมความหล่อเท่นี่มันอะไรกันนะครับไหนไม่มีพนมมือด้วยแล้วก็เอาเป็นท่าให้หัวใจไปทีนึงครับโอเคทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะห้องนี้ถือว่าเรา act สำเร็จนะเย้ปักธงอีกแล้วทุกคน เกินไป โอ้โหเจอเดี๋ยวคนปักธง <laughs> โอ้โหเจอเดี๋ยวคนปักธงนะทุกคนครับเป็นไรวะเนี่ยคลิปนี้เนี่ยเจอเดี๋ยวปักธงนะทุกคนครับไม่รู้ไปเลยเหมือนกันนะโอเวอร์มากโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไป act กันต่อดีกว่านะทุกคนไปเนี่ยชื่อแล้ว PT Oscar Z นะฮะอ๋อผมรู้แล้วนะครับเขาเป็นนักแข่งนะทุกคนโอเคไปทุกคนไปปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาผู้สาวดีกว่านะครับห้องนี้รู้สึกว่าผู้สาวเยอะซะด้วยนะครับผมนี่เฮ้ยคนนี้นะฮะลองย่อคนนี้ดูนะย่อคนนี้ดูแล้วก็พิมพ์ไปเลยฮะพี่สาวครับพี่สาวครับย่ออีกทีนึงฮะย่ออีกทีนึงแหมเฮ้ยเขาสนใจเราด้วยฮะนะครับพี่ชื่ออะไรครับเนี่ยนะครับ ค่ะนี่พี่ชื่ออะไรอ่ะพี่ชื่ออะไรอ่ะนี่นะแล้วก็ให้หัวใจไปทีนึงครับท่านแน่แหมน่ารักน่ารักเลยแหละนะครับแหมทรงนี้นะชื่ออิ่มครับโอ้โห พี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยพี่อายุเท่าไหร่เอ่ยนะครับ ไม่น่าเกิน17นะครับถ้าให้เดานะนะครับคงจะไม่เดาผิดนะ คงจะไม่เดาผิด14โอ้ ผมก็14ผมก็14 <laughs> นะผมก็14นะ ผมชื่ออันนี้นะเดี๋ยวผมแบบแกล้งๆแบบปลอมชื่อหน่อย ผมชื่อเจี๊ยบนะฮะเจี๊ยบเจี๊ยบกนุยนะฮะเจี๊ยบกนุยผมชื่อเจี๊ยบกนุยนะฮะแล้วก็ให้หัวใจไปนี่ท่านแน่หล่อเท่แหมหล่อเท่เลยนะฮะเนี่ยเดี๋ยวเราแอคกับอิมดีกว่านะน้องอิ่มนะชื่ออะไรอิ่มเหรออิ่ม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 อะไรวะไม่รู้นะฮะทุกคนครับมาเดี๋ยวเราปักธงเลยดีกว่านะครับ อะไรครับเนี่ยด้านหลังเรานี่โอ้โหลอยไปสู่ท้องฟ้าโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราปักธงเลยดีกว่านะ1 2 3นี่หล่อเท่บอกเลยว่าหล่อเท่จัดนะฮะเยสโล เยสแหมเท่เท่จริงนะทุกคนครับนี่ขอเต้นหน่อยแล้วกันโยโยโยนี่หล่อเท่หล่อเท่หล่อเท่นะฮะหล่อเท่แบบแมนแมนจับจับนะฮะจับจ้วงนะฮะกูมาทำอะไรวะ <laughs> กูมาทำอะไรมาหาเราไงมาหาเราไงที่ห้องนี่ <laughs> มาหาเราไงที่ห้อง <laughs> ก็ขำขำไปขำไปทุกคนแล้วก็นี่แล้วก็ผมจะไม่กดทายหมดนะนี่ <laughs> ผมเอาจริงผมเอาจริงผมเอาจริงนี่ผมเอาจริง <laughs> ผมเอาจริงนะผมเอาจริงนะนะผมเอาจริงนะก็แอคไปนี่แอคต่อไม่รอแล้วนะเยโลหล่อเท่บอกเลยว่าหล่อเท่จัดก็นี่ให้หัวใจไปครับให้หัวใจไป ผมรักอิ่มนะผมรัก อิ่มนะอิ่มนะนี่ จุ๊บจุ๊บนี่ผมรักอิ่มนะจุ๊บจุ๊บแล้วก็ให้หัวใจไปทุกคนไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่าไป let's go นี่แม่หล่อเท่อันนี้จะต่อยผมอย่างเดียวเลยดูดิ <laughs> โอเคทุกคนไปเปลี่ยนห้องกันปิ้วนี่หล่อเท่หล่อเท่ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับผมห้องนี้นะรู้สึกว่าผู้บ่าวจะเยอะแปลกๆฮะเฮ้ยแต่ว่าเรามีผู้สาวอยู่ครับแต่ว่าเราขอแบบแอคกับผู้บ่าวด้วยกันนะครับผมห้องนี้นะขอย่อคนนี้แล้วกันนะแต่งตัวไก่มาเหมือนกันเลยนะฮะแต่ว่าหมวกกับหมัดนี่ไม่ไก่เลยนะฮะเฮ้ยแล้วก็เดี๋ยวเรียกพี่กันเลยฮะพี่ครับนี่ฮะพี่ครับ พี่น่าจะอายุไม่เกิน18นะถ้าให้เดานะครับเดี๋ยวลองถามพี่ดูนะฮะนะครับพี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรครับนะครับถามเลยนะครับถามชื่อก่อนเลยนะนี่แล้วก็ให้หัวใจไปครับผมนี่แม่อันแน่นะครับผมชอบพี่เลยแกแบบสาววายชอบพอดีชอบอีกแล้วนะแหมโดนใจอีกแล้ว ชื่อเซฟครับพี่อายุเท่าไหร่ฮะอายุเท่าไหร่นะครับนี่พี่อายุเท่าไหร่พี่เซฟพี่เซฟนะฮะน้องชื่อเซฟเนาะไม่น่าเกิน18นะถ้าให้เดานะครับแหมเราต้องเดาถูกอยู่แล้วอุ้ย19 20เลยเหรอเฮ้ยผม14ผม14ผม14นั่นแน่ก็ ผมอยากได้พี่เป็นแฟนอะไรเงี้ยนะผมอยากได้พี่เป็นแฟนผมอยากได้พี่เป็นผัว ผมอยากได้พี่เป็นผัว <laughs> เยสเยลูแดงแดงด้วยนี่แล้วก็ให้หัวใจไปครับทุกคนครับผมว่าเราต้องแอคแล้วแหละผมอยากได้พี่เป็นผัวไงผมอยากได้พี่เป็นผัวไงเป็นผัวไงนี่ผมอยากได้พี่เป็นผัวไง <laughs> ทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราต้องแอคสักหน่อยแล้วกันนะต้องแอคแล้วแหละระดับนี้แล้วต้องแอคแล้วนะครับนี่นะฮะแล้วก็ให้หัวใจไปนะฮะแล้วก็เดี๋ยวชวนไปแอคกันดีกว่านะพี่มานี่พี่มานี่ พี่มานี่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 ทุกคนครับมาเดี๋ยวเราพาเซฟมาแอคกันดีกว่าทุกคนนี่พี่มีเมียแล้วครับโอ้โหมานี่มานี่พี่มานี่ครับ พี่มานี่ครับพี่มานี่ครับนี่มานี่แล้วพี่เซฟมานี่เร็วมานี่เร็วครับมายืนแอคเร็วเร็วรอเท่ๆเซฟเซฟเซฟมานี่เซฟมานี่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 โอ้โหเซฟไม่ยอมมาเฮ้ยเฮ้ย เซฟโอ้โหเซฟ <laughs> ทุกคนครับอย่างนี้ต้องปักสวนแล้วทุกคนครับ1 2 3นี่เยสโลแม่หล่อเท่จัด เยสเค <laughs> โอ้โหเซฟเขามีท่าปักธงปักธงด้วยทุกคนครับเยสโลนี่แต่ว่าเรามีท่านี้ทุกคนนี่โยโยโย โดนตีหัวอีกแล้ว <laughs> โอ้โดนตีหัวแล้วทุกคนเนี่ยดูหัวเบลเลอร์เลยดิ <laughs> หัวเบลเลอร์เลยฮะผมเบื่อมากเลยพวกที่ตีหัวเนี่ย <laughs> เบื่อพวกตีหัวอะไรเงี้ยเนี่ยมันน่าเบื่อนะแต่ว่าก็ น่ารักไปอีกแบบเนาะนะครับนี่แหมหล่อเท่หล่อเท่นะฮะก็ปักธงไปอีกทีนึง นี่แล้วก็แอคไปเยโล แน่หล่อจัดหล่อจัดผมบอกเลยแบบปักธงอีกแล้วฮะห้องนี้โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะแหมไม่ไหวเลยฮะปักธงอีกแล้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาผู้สาวกันดีกว่านะครับห้องนี้แบบอยากหาผู้สาวนะครับขอตอบผู้สาวนิดนึงแล้วกันนะครับย่อกับพี่คนนี้ดีกว่านะครับพี่สาวครับนี่นะฮะพี่สาวครับนะครับพี่สาวครับเอ้ยนี่พิมพ์งี้ดีกว่านะครับพี่สาวครับนะครับเดี๋ยวรอเขาตอบก่อนนะไม่รู้ว่าเขาจะตอบเราหรือเปล่านะปักธงอะไรไม่มีนะครับเราไม่มีปักธง <laughs> เราไม่มีปักธงเอ้ยเราไม่มีหรอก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  <laughs> เร็วอะไรเราไม่มีนะครับพี่มีแฟนไหมนะฮะพี่มีแฟนไหมนะครับพี่มีแฟนเปล่าพี่มีแฟนเปล่ากูจำได้ไหม <laughs> พี่มีแฟนเปล่าโอ้โหแหมเจอคนจำได้อย่างนี้เดี๋ยวต้องพาแอคแล้วแหละนะครับนะครับมาเป็นแฟนผมมาเป็นแฟนผมนะจุ๊บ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 นี่มาเป็นแฟนผมนะจุ๊บจุ๊บอันแน่รักนะครับไอ้เต้าเอ้ยรักนะไอ้เต้านั่นแน่ เคด้วย <laughs> รักนะไอ้เต้าบ้านี่รักนะไอ้เต้าบ้าแล้วก็นี่ให้หัวใจไปครับนี่รักนะไอ้เต้าบ้าก็ให้หัวใจไปนี่มานี่แล้วก็เดี๋ยวพาเขาไปแอคกันมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวเรียกเขามานี่ดีกว่าฮะมานี่มานี่ มานี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มานี่มานี่มานี่เร็วมานี่เร็วตาบ้าคืออย่างมานี่ก่อนเร็วมานี่มานี่นี่มานี่มานี่เร็วมานี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ทุกคนครับมาเดี๋ยวเรามาแอคกันดีกว่าทุกคนครับนี่ตรงนี้เลยนะฮะจุดฮวงจุ้ยนะฮวงจุ้ยของเรานะตรงนี้แหละโอเคทุกคนไปไอ้นู่นไปยืนฝั่งนู้นไปยืนฝั่งนู้นไปเดี๋ยวตัดให้เดี๋ยวตัดให้ไปยืนนู่นไปนู่นไปยืนนู่น ไปยืนนู่นไปยืนนู่น ไปยืนนู่น ไปยืนนู่นไปยืนนี่ไปยืนนี่มาเร็ว เร็วดิผู้เสื้อบ่าวเสื้อเขียวเนี่ยผู้บ่าวเสื้อเขียวแบบไม่ทำตามแผนเราเลยเราจะแบบใส่ CG Effect อลังการให้มาโอเคทุกคนมาตรงนี้แหละนะครับทุกคนครับ ตรงนี้เลยนะครับนะ1 2 3อ๋อหล่อเท่ หล่อเท่หล่อเท่จัด <laughs> หล่อเท่จัดแหมใส่ CG ให้ไม่ได้หัวมันบังอยู่ฮะก็ประมาณนี้แหละนะครับนะครับนี่หล่อเท่บอกเลยว่าท็อปมันหล่อเท่อยู่แล้วนะครับโอเคทุกคนนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้นะครับผมก็ถือว่าต้อสาวได้ด้วยนะครับนี่เนี่ยเดี๋ยวแบบบอกรักเขานิดนึงก่อนนะบอกรักหน่อยนี่บอกรักหน่อยนี่บอกรักหน่อยนะฮะบอกรักหน่อยแหมต้อสาวอะไรอย่างงี้นะครับทุกคนครับแหมให้สาวบอกรักนิดนึงนะฮะแหมให้หัวใจไปนิดนึงครับจุ๊บจุ๊บนี่โอเคทุกคนผมว่า EP นี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคงไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับห้องนี้ก็นี่รับได้ครับพี่โอ้โหยังพูดไม่จบเลยนะฮะแหมน่ารักน่ารักจุ๊บจุ๊บนะฮะแหมนี่รักนะตาบ้า รักนะจุ๊บจุ๊บนะรักนะ จุ๊บจุ๊บรักนะจุ๊บจุ๊บนี่แหม่หล่อเท่จัดโอเคทุกคนไปก็ห้องนี้ไม่มีแล้วแหละนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับก็สำหรับ EP นี้นะครับผมก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับโอ้โหแบบเจอแต่คนปักธงจริงๆฮะ EP นี้นะครับก็ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับก็สำหรับ EP นี้นะครับผมบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับนี่แหมหล่อเท่นะครับห้องนี้แบบหล่อเท่จัดนะโอเคทุกคนไปบ๊ายบายนะสำหรับ EP นี้ก็ปิ้วรักทุกคนเลยนะครับผมจุ๊บๆครับนี่ขอแดนเป็นอีกทีนึงนะครับก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์พี่ด้วยนะครับแล้วก็ EP หน้าอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมโอเคสำหรับ EP นี้ครับรักทุกคนนะครับจุ๊บๆครับไปแล้วปิ้วรักทุกคนเลยนะครับผมจุ๊บๆนี่หล่อเท่